ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับ ใครไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูมานานแล้วไม่กดนะฮะใจร้ายมากๆเลยนะฮะดูทริคแล้วยังไม่กดให้กันอีก อย่าลืมนะครับ กดให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการเล่นโอเมนนะครับหนึ่งในมหาเทพของออฟเลนนะครับ ก็มหาเทพออฟเลนเนี่ยอธิบายง่ายๆมันจะมีลิกเตอร์โอเมน Yena แล้วก็ตัวสุดท้ายห้อยมาแบบห้อยมาแถมๆอ่ะนะครับฟอเรนติโนนะครับเพราะว่าฟอเรนติโนมันโดน nerf แล้วเนาะมันก็อาจจะอ่อนลงบ้างนะครับอ่ะอันนี้มากดตัวหลักให้ดูเลยนะครับ rank นี้จำไม่ได้ว่ากี่ดาวประมาณ 60-70 ดาวประมาณเนี้ยนะครับก็วิธีการเล่นนะครับเราต้องดูก่อนว่าเลนที่เรายืนเนี่ยเรายืนคู่ใครนะครับอย่างแรกที่ทำเลยคือดึง creep ออกมา สมมุติว่าเราอยู่ออฟเลนแล้วเลนออฟเลนเนี่ยนะครับเพื่อนเรามันไม่ได้มาเริ่มฟาร์มตรงนี้เราก็ดึง creep ออกดึง buff ออกให้นะครับจะเป็น buff ฟ้าหรือ buff แดงก็แล้วแต่นะแต่ว่าดึงให้ก็จะเป็นแบบป่วนๆ roam สมมุติว่า roam มาเช็ค buff แดงเนี่ยเราก็จะแบบดึงออกใช่ไหม roam จะสงสัยว่าเฮ้ยมันมาตี buff แดงว่าก็จะแอบวิ่งเข้ามาดูแล้วจะเสียเวลา roam ด้วยนะครับ <coughs> การเล่นก็แบบยืนในป้อมก็ได้โดนกดดันนะครับเจอฟอร์เรนผมอัพหนึ่งนำนะสำหรับผมนะครับอันนี้เขาหยามเราเกินไปนะผมว่าอยู่ๆเขาวิ่งมาแบบตัด creep หลังบ้านตั้งแต่เวล2เนี่ยอันนี้คือหยามเกิน แล้วก็เขาไม่คิดด้วยนะว่าทีมเราจะวิ่งมาปิดนะครับ ก็คืออีลูเมียจริงๆ ถ้ามองตามภาพรวมนะอีลูเมียมันวิ่งมาปิดค่อนข้างจะยากนะครับเพราะตัวมันวิ่งช้า ส่วนใหญ่คนเล่นอีลูเมียเนี่ยก็จะเคลียร์ creep กลางแล้วรอดักพุ่มนะครับเพื่อที่แบบใครวิ่งผ่านมาก็แบบปล่อยสกิลใส่พุ่มแต่อันนี้อีลูเมียผมเขาเล่นเป็นงานนะเขาวิ่งมากันอะไรเงี้ยแล้วก็อธิบายสกิลโอเมนง่ายๆสกิล1คือกระชากนะครับสกิล2คือกดกัน damage แล้วเวลากดเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตีปกติเห็นไหมจะมี stack ขึ้นมานะครับ stack ขาวก็คือเก็บ stack ส่วน stack แดงเนี่ย ยิ่งเราตีตีไปเนี่ยเราจะตีเร็วมากนะครับ stack สีแดงตีตีตีเนี่ยมันจะตีเร็วนะครับตอนอยู่สีแดงนะครับแล้วก็เวลา stack สีแดงเนี่ยหรือตีครบ stack แล้วนะครับสมมุติว่าสกิล1กับสกิล2เรา cooldown อยู่นะครับเนี่ยมันจะลด cooldown ครับแต่ละฮิตของมันเนี่ยจะลด cooldown ให้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสกิลที่เหมาะกับการ1-1มากตัวของโอเมนเนี่ย1-1กับ carry ได้แม่งเกือบทุกตัวในเกมนี้นะครับจะมีบางตัวที่อาจจะ1-1แล้วแบบยิงมันไม่ตายเช่นแบบโมเลนเพราะว่าโคตรพ่อโคตรแม่ความถึกนะครับโอเมนในสมัยนี้ส่วนตัวผมเล่นเป็น สายแท้งนะครับแท้งแบบแท้งธรรมชาติไม่ออกแฟเรทูธด้วยเอ้ยไม่ใช่ไม่ออกทารอนนะครับแฟเนทารอนผมไม่ออกอันนั้นนะครับเพราะว่าเราเน้นยืนแข็งนะครับเน้นเปิดไฟให้เพื่อนเน้นไปแบบลุยกับเพื่อนยืนแทงให้เพื่อนอะไรพวกนี้จะมีประโยชน์มากกว่านะครับเพราะว่าต่อให้เราออกของตีมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่ม damage อะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเราออกของแท้งมาเนี่ยเราจะยืนรับตีนได้จนกว่าเพื่อนมาช่วยเรานั่นเองนะครับ ผมก็เลยเน้นเป็นของแท้งซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับตัวของโอเมนตัวนี้นะ ถ้าให้พูดกันตรงๆฟอเรนติโนดูชนะทางโอเมนนะครับถ้าแบบยืนหนึ่งหนึ่งยืนลำด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับคือมันเก่งกับ carry เก่งกับพวกบอบบาง carry mage อะไรเงี้ยจับโดนแล้วเคียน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 แต่มันอาจจะแบบสู้กับพวกที่ sustain เก่งๆอาจจะสูสีแหละนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวหนึ่งหนึ่งที่เก่งที่สุดในเกมสำหรับใครที่เบื่อหน่ายกับการเล่น roam นะครับเบื่อหน่ายกับการเล่น carry เล่นป่าเล่น mage พวกเนี้ยนะครับก็ลองมาเล่น offlane เล่นโอเมนดูก็ไม่ต้องไปยุ่งกับใครเลยครับวันๆแม่งคุยกันแต่กับ creep อะนะครับคุยกับ creep จะเป็นบ้านะฮะเนี่ย เคลียร์ creep นะครับวิธีเล่นโอเมนก็เคลียร์ creep เดินเติม fight เคลียร์ creep เดินเติม fight อาจจะไปตัด creep หลังป้อมเขาบ้างตามโอกาสที่มันทำได้นะครับจังหวะนี้เห็นเพื่อนฟาร์มจะเสร็จแล้วเราก็รอที่จะล็อกเขานะครับถ้าเขาห้าวกระตุกปุ๊บก็ล็อกนะครับ โอเมนจะล็อกพวกที่ใช้การ CC ไม่ได้นะครับแต่ฟอร์เรนเนี่ยต่อให้มันกระโดดทับหัวเรานะครับเราก็ยังล็อกมันได้อยู่เพราะว่า ulti ฟอร์เรนคือ โดดทับหัวใครไปเนี่ยจะโดน CC จากคนนั้นแต่จะไม่โดน CC จากคนอื่นนะครับเพราะงั้นเราที่เป็นคนโดนเหยียบหัวเนี่ยเราก็ยังล็อกเขาได้อยู่เหมือนเดิมนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ เหมาะนะกับการเอา มายืนรับตีนฟอร์เรนหรือว่ารับตีน Yena ลิกเตอร์อะไรพวกเนี้ยหยิบโอเมนมานี่ก็เหมาะมากๆนะครับเพราะว่ามันถึกมันไม่ตายเอาง่ายๆมันถึกมันไม่ตายมันทนนะครับ damage อาจจะไม่ได้หวือหวาวู่ว่าเหมือนกับลิกเตอร์หรือว่า Yena ที่แบบมี stun มี CC เยอะๆมี damage แรงๆนะครับแต่ไอ้นี่คือมันล่อตีนครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมแนะนำนะครับล่อตีนได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตอนแรกผมออกรองเท้าโง่ๆมาชิ้นหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ออกรองเท้ากัน CC นะครับเพราะผมเน้นแบบเอ้ยเราอาจจะแบบไม่โดน CC เยอะอยู่แล้วเรายืนกับฟอร์เรนนะฟอร์เรน CC น้อยจะตายนะครับก็ออกรองเท้ามาวิ่งไปเติมไฟแค่นั้นพอแล้วก็เน้นออกไอเทมเซตอื่นนะครับ อันนี้ก็ออก Nightblade แล้วก็ออกก้อนไฟมาเนาะเพื่อที่จะแบบยืนแข็งๆนะครับโดนฟอร์เรนฆ่าไม่ตายเมื่อกี้ฟอร์เรนโผล่ตรงกลางนะครับเราก็วิ่งมาดักตรงนี้นะครับเพราะเขาต้องวิ่งกลับลายเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ในตอนต้นเกมเนี่ยเราไม่สู้เขาเลยจะสังเกตว่าผมมาไม่สู้เขาเลยนะครับแต่พอผมมีของที่ผมคิดว่ามาไหวแล้ว <laughs> นะครับก็สู้เต็มที่นะครับเข้าไปยืนหวดเข้าไปยืนฟันเข้าไปยืนล็อกนะครับ จริงๆเล่น offlane น่ะมันจะช่วยให้เราแบบเล่น offlane แล้วเป็นโอเมนมันจะช่วยให้เราแบบมอง minimap ได้มากขึ้นนะครับแบบอ่านเกมให้เขาอยู่ไหนบอกเพื่อนก็ได้บอกเพื่อนเฮ้ยมันอยู่นู่นนะมันอยู่นี่นะมันจะไปนั่นมันจะไปนี่นะครับเพราะเราไม่ค่อยได้ไปบวกกับใครอยู่แล้วนะครับพูดตรงคือเราเป็นหัวหน้า creep อะนะครับ ไปเติม fight ก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งอะไรนะก็ล็อกได้แล้วก็วิ่งหนีเลยก็ได้นะครับเพราะ damage เราก็ถ้าพูดตรงๆผมมองว่า damage โอเมนแม่งไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นตัวที่ 1-1 ได้ 2-1 ได้ 3-1 หนีเหอะนะครับ 3-1 หนีเหอะจริงๆเชื่อผมนะ เกมนี้ผมโดนแบบโดนทอดทิ้งให้ยืนอย่างเดียวดายฮะ แต่ก็จริงๆมันก็เป็นหน้าที่ของเป็นสิ่งที่เราต้องแลกมาอยู่แล้วนะครับสำหรับออฟเลนเนาะก็คือยืนเหงาโสดอยู่ตรงเนี้ย โอเคป่วนเสร็จอ่ะพอเพื่อนเริ่มมากองกันเป็นทีม5นะครับเราก็ต้องตัดใจนะฮะยืนห่างเพื่อนไว้นะฮะเหมือนเป็นคำสาปครับเวลาเพื่อนมารวมตัวกันเราก็ต้องไปแยกดันนะครับไปเลนอื่นที่ไม่มีใครอยู่นะครับอันนี้คือคำสาปของโอเมนนะครับคำสาปของออฟเลนที่เป็นตัวแยกดันแบบเรานะครับ คือถ้าเราออกของ damage อธิบายนี้โอเมนถ้าเราออกของ damage เนี่ยเราสามารถที่จะโซโล่พวกอ่อนแอที่เข้ามาตีเราแล้วของตามเราได้แบบง่ายๆนะครับแต่ถ้าเราออกของแท้งเราอาจจะโซโล่เขาไม่ได้แต่เขาก็ฆ่าเราไม่ได้เหมือนกันนะครับคือเขามาลุม1ลุม2เนี่ยเขาจะฆ่าเราไม่ได้นะครับแต่ถ้าลุม3อันนี้หนีเถอะนะครับหนีตั้งแต่เห็นมันมา2ตัวเนี่ยพยายามวิ่งหนีวิ่งหนีละนะครับ จะเห็นว่าผมถึกมากนะครับคือไปยืนอยู่ไหนก็ได้ยืนสบายๆไล่เคี่ยนเดินตีเดินตีไล่เคี่ยนไปนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลย คือต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งสำหรับคนขี้เกียจสำหรับผม offlane เล่นง่ายให้โอเมนแบบนี้นะครับถ้าแบบอยากเล่นง่ายจริงอะเนี่ย ulti flicker ก็ทำได้ครับไปล็อกเขาเสร็จอ่ะเปิดเสร็จละหมดหน้าที่กูละนะครับ <laughs> หมดหน้าที่กูละอ่ะไปไหนต่อก็ไปแยกดันต่อนะครับแค่นี้แหละนะครับเพื่อนจะอ่ะเพื่อนฆ่าไปละฆ่าด้วงไปละจะทำอะไรก็ทำครับเราแยกดันแค่นี้แหละหน้าที่ของเรานะครับ คือเจ้าโอเมนไปเข้าร่วม fight มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเอาไปยืนทำไมยืนขู่เหรอนะครับถูกไหมโอเมนทำ damage จากอะไรการไปตีใกล้ๆซึ่งถามว่าใน rank แบบเนี้ยนะครับมันจะมีใครบ้ามายืนใกล้ผมมันไม่มีหรอกครับเราก็ไปแยกดันหาจังหวะพอมี flicker พอมี ulti ก็เข้า fight ไปหนึ่งทีก็พอนะครับนอกนั้นก็พยายามเป็นคนโชคร้ายที่โดนเขาเรียกว่าโดนแบ่งแยกนะ โดนให้ยืนห่างจากเพื่อนนะครับ ก็ไอเทมจะออกแท้งแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยเกมนี้ผมรู้สึกว่าเกมนำมากนะครับผมก็เลยออกเป็นไกอา standard เพราะไกอาเนี่ยบวกเลือดนะครับบวกเกราะแล้วก็บวกกันเวทด้วยแล้วถ้าเราโดนโจมตี passive ของไกอาก็คือจะเด้งเลือดคืนมาให้เราด้วยนะครับนิดหนึ่งให้โดนตีปุ๊บเลือดเราเด้งเด้งเด้งเห็นไหม190 190 190นะครับเด้งมาเยอะมากเลยนะ แล้วก็อย่างที่เห็นครับพอเราออกของแท้งเนี่ยเราละทิ้ง damage ไปได้เลยแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความน่ารำคาญนะครับด้วงฆ่าไม่ตายมวยฆ่าไม่ตายเอาให้ด้วงกับมวยมายืน burst ผมตอนนี้ก็ไม่ตายนะครับเรียกว่าโคตรถึก แต่ skill หนึ่งก็ใช้แม่นๆหน่อยนะ <laughs> อย่าใช้ว่าวกับผมบ่อยฮะเดี๋ยวเพื่อนไม่เชื่อใจฮะ ดึงตีดึงตีเดินตีเดินฟาร์มเอาฮะ เนี่ยมันเล่นง่ายนะครับก็อย่าลืมนะครับใครดูนะครับใครดูแล้วยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับกดให้กันด้วยนะครับอย่าใจร้ายใจดำกับผมเลยนะฮะขอบคุณครับ เดินฟาร์มนะไล่ตีไล่ทุบไล่หวดไล่ฟาร์มไปนะครับชิวๆหาเขาเรียกว่าหาเลนที่ไม่มีเพื่อนไปนะครับเราจะไปเลนนั้นอะเลนที่ไม่มีเพื่อนอยู่เลนนั้นฉันจะไปฮะ เนี่ยอะข้างบนไม่มีเพื่อนอยู่ใช่ไหมอ่ะเราก็วิ่งไปฮะ วิ่งไปเคลียร์บนเพื่อนก็ไปทำอะไรกันนุ่งกันนิ่งกันไปแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็เดินฟาร์มเดินเคลียร์ wave creep ของเราต่อไปนะครับเพราะมันคือโชคชะตาของเราฮะ <laughs> ที่ต้องอยู่กับความเดียวดาย แต่ fight ใหญ่ทีนึงแบบนี้เราก็วิ่งเข้ามาทีนึงนะครับสมมุติแบบอาจจะออกกันแล้วนะครับต้องการคนล็อกใช่ไหมนะครับเราก็วิ่งเข้าไปจับขึงแล้วดึงขนให้เขาสักหนึ่งทีแล้วเราก็วิ่งไปแยกดันตำแหน่งอื่นหรือว่าวิ่งไปหลอยป้อมแทงป้อมตีป้อมให้เพื่อนก็ได้นะครับเพราะตัวเราบอกเลยว่า very good ครับผมไม่เข้าใจนะว่าเมื่อกี้ทำไมผมถึงจับมันไม่โดนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาล้างหรืออะไรหรือเปล่านะ ลองย้อนดูได้นะผมไม่แน่ใจแต่คิดว่ามันควรจะโดนสิจังหวะ เกมนี้มันโกงนะมันเป็นคอมโบแก๊กนะครับไม่ใช่มันสิทีมเราเป็นคอมโบแก๊กโอเมนแก๊กดึงได้โอเมนกระชากอีกทีนะครับแก๊กใบแล้วเราก็ ล็อกนะครับ เนี่ยตัวเราแบบแข็งโป๊กเลยนะครับแข็งโป๊กเลยป้อมตีก็ไม่ลดยืน untouchable อยู่เนี่ย เห็นไหมอึดจัดนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นโอเมนคลิปสั้นมากนะครับ ก็ถ้าเกมยาวกว่านี้นะครับถ้าเกมยาวกว่านี้ผมก็แนะนำให้แบบอาจจะไปทำอย่างอื่นนะครับอาจจะไปทำอย่างอื่นเช่นแบบไปแยกดันบ้างนะครับไปป่วนบ้างไป flicker ล็อกหรือออกไอเทมเปลี่ยนไอเทมตามสถานการณ์ที่เราเจอนะครับไอเทม damage 2ชิ้นที่ผมว่าโอเมนออกได้ก็คือทารอนแล้วก็มุรามาสะนะครับก็แล้วแต่นะว่าจะออกชิ้นไหนโอคะแนน5เลยแต่ก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องแลกแบบแล้วกับการเล่นออฟเลนเป็นโอเมนเงี้ยมันเราจะไปหวังว่าเราจะเป็น MVP ของเกมหรือว่าหวังว่าจะเป็นที่1มันก็ดูยากนะครับเพราะตัวเรามันเหงาอะนะครับตัวเราไม่ใช่ตัวที่แบบ เรียก fight ได้ขนาดนั้นถ้าเราเป็น MVP ที่1ก็คือเรามีเขามาหาเรามากกว่าเขามาป่วนเราเขาอยากมาทำเลนเราแต่ทำไม่ได้แล้วเราได้ค่าเราได้แท้งเราได้ damage จะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะครับ <coughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกดาวนะครับเอ้ยไม่มีดาวนี่หว่าใครอยากมาดูดาวก็มาดูได้นะครับใน Facebook Live นะครับเดี๋ยวไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายเจอกันนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายครับ